น่ารัก พ่อพุฒ แม่จุ๋ย พาเจ้าก้อนจิ๋ว พีร์เจ ถ่ายแฟชั่นเซ็ตครั้งแรก หลังคลอดลูกชายคนแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา และถือเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่สุดในชีวิตคู่ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่อย่างพุฒ พุฒิชัย และแม่จุ๋ย วรัทยา เลยพาลูกชายสุดที่เลิฟ น้องพีเจ หรือเด็กชายพิศรพงษ์ เกษมสิน มาถ่ายแฟชั่นเซ็ตครั้งแรก เป็นการเก็บโมเมนต์ช่วงวัย สิบเอ็ด วัน และถือโอกาสถ่ายภาพครอบครัวไปในตัว โดยทั้งคุณพ่อคุณแม่ได้แชร์ภาพของลูกชายให้แฟนๆได้ชมกัน ซึ่งเป็นภาพที่ยกกองถ่ายไปถ่ายทำกันถึงที่บ้าน แบบปลอดภัยหายห่วง ซึ่งงานนี้พีเจน้อยก็ฉายแววเป็นซุปตาร์ตั้งแต่ยังเด็ก แม้จะถ่ายไปหลายเซตแต่ก็ไม่งอแงเลย มีแวะให้นมนายแบบตัวจิ๋วหนึ่งครั้งถ้วนน่าเอ็นดูมาก